ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเล่าข่าวชาวบ้านทางจานซอม ไอ พี เอ็ม ที วี สตูลแชนแนลช่องสองสองเก้านะคะสตูลแชนแนลขบเครื่องเรื่องคนสตูลค่ะยังคงอยู่กับดิฉัน patteyaporn malinee นะคะวันนี้ก็อย่างที่บอกว่าบรรยากาศของชลประทานดุซนนั้นสบายอย่างแรงเลยค่ะอากาศดีนะคะแดดก็ออกมาแต่ว่าบรรยากาศนั้นนะคะ ไปด้วยสายลมแล้วก็สายน้ำนะคะอย่างที่บอกว่าในวันหยุดพักผ่อนถ้าเกิดว่าไม่ได้เดินทางไปไหนก็สามารถที่จะมาพักผ่อนหย่อนใจกันได้ทีนี้ชลประทานดุซนอำเภอควนโดนนี่เองค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะดิฉันพร้อมกับทีมข่าวค่ะก็มาตระเวนข่าวบริเวณนี้นะคะแล้วก็อยากจะเก็บภาพบรรยากาศนี้ค่ะมาเล่าสู่กันฟังด้วยแล้วก็มีข่าวสารในบ้านเรามาเล่าอย่างต่อเนื่องในช่วงที่สองนี้ด้วยค่ะเรามาแลกกันนะคะว่าในช่วงนี้มีเรื่องอะไรบ้างค่ะเป็นเรื่องของการเปิดอุทยานธรณีจังหวัดสตูลนะคะซึ่งอย่างที่เราได้รับทราบกันแล้วค่ะว่าสตูลบ้านเรานั่นเป็นนะคะจังหวัดเทวามีธรณีนะคะวิทยาในเรื่องของความเก่าแก่ความโบราณของซากดึกดำบรรพ์นะคะหลายอย่างด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นซากของสัตว์น้ำทะเลหรือว่าหินหรือว่าไม้กลายเป็นหินนะคะนี่ก็เป็นการรวบรวมค่ะอยู่ในอุทยานธรณีจังหวัดสตูลค่ะก็ถือว่านะคะเป็นทีเดียวนะคะของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ในช่วงของการก่อสร้างค่ะแล้วก็มีการประชุมจัดตั้งคณะกรรมการด้วยนะคะก็มีหลายๆหน่วยงานค่ะเข้ารวมนะคะเดี๋ยวเราจะไปแลเรื่องราวของรายละเอียดกันนะคะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะ ในเรื่องของการประชุมกรณีอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตรานะคะถือว่าแจ้งความดำเนินคดีและก็หลายรือชาวประมงพื้นบ้านในพื้นที่ชุมชนบุโลนเลตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลค่ะก็จะมีการประชุมกันที่ห้องประชุมโต๊ะพยาวังศาลากลางจังหวัดสตูลเดี๋ยวเราจะไปเล่นนะคะว่าความคืบหน้านั้นเป็นอย่างไรระหว่างกรณีของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตรากับชาวประมงพื้นที่ชุมชนบูโลนเลนะคะแล้วก็นอกจากนี้ค่ะนะคะเราจะพาไปแลภูมิปัญญาของชาวบ้านกันบ้างเป็นการถนอมอาหารอีกหนึ่งรูปแบบหนึ่งค่ะมีปลาดุกนะคะเลี้ยงปลาดุกนะคะก็กินสดทำแกงต้มยำอะไรกันไปค่ะแต่ว่าถ้ามีปริมาณมากก็เอามาเป็นการถนอมอาหารโดยการทำปลาดุกรานะคะแม่พอแรงปุ๊บรู้สึกว่าอืม ทองมันเริ่มทำงานขึ้นมาทันทีเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปแลกกันทำปลาดุกราค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นมือไม้แต่ว่ารสชาตินั้นอร่อยไม่แพ้ที่ไหนเลยทีเดียวนะคะปลาดุกราของหมู่เดซี่ตำบลนิคมพัฒนาค่ะเทกลุ่มแม่บ้านพังแปดพัฒนากิจประมงเดี๋ยวเราจะไปแลกวิธีการทำกันด้วยเลยนะคะแล้วก็สามารถหาซื้อได้ที่ไหนเดี๋ยวติดตามได้ค่ะแล้วก็ปิดท้ายในเรื่องของการท่องเที่ยวบ้านเรานะคะเพราะว่ามันนังเทไส้น้ำแบบนี้นึกถึงในเรื่องของการลองแก่งค่ะสวนบ้านเรานั้นนะคะมีที่ลองแก่งนะคะแล้วก็สามารถที่จะมาเที่ยวได้ตลอดทั้งปีเลยทีเดียวค่ะเราจะข้อแนะนำเทปาหนึ่งล่องแก่งเอ็นโฮมสเตย์ซึ่งก็โยเทตำบลน้ำพุดนั่นเองนะคะและก็ทั้งหมดนี้ค่ะคือเรื่องราวเดือที่ท่านเตรียมมาเล่าในช่วงเวลาที่สองของรายการเล่าข่าวชาวบ้านนี้ค่ะ มาแล่นะคะในเรื่องของการเปิดอุทยานธรณีระดับจังหวัดกันค่ะที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลถุงวาอำเภอถุงวาจังหวัดสตูลนะคะ ในเรื่องของการพิจารณาการจัดตั้งอุทยานธรณีระดับจังหวัดโดยการพิจารณาจากผลการประเมินตามแบบประเมินข้อเสนอข้อจัดตั้งเป็นอุทยานธรณีระดับจังหวัดของกรมทรัพยากรธรณีนำเสนอผลการประเมินโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรประเทืองจินตสกุลนะคะและคณะเทปรึกษาจัดทำแผนบริหารจัดการและแผนปฏิบัติการอุทยานธรณีสตูลพิจารณาแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารจัดการอุทยานธรณีสตูลแล้วก็คณะอื่นๆค่ะ พิจารณาการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างอุทยานธรณีสตูลกับอุทยานธรณีลังกาวีด้วยนะคะสำหรับคณะนะคะผู้เทวาจัดการในเรื่องนี้นะคะก็เป็นฝ่ายบริหารค่ะคณะบริหารอุทยานธรณีสตูลนะคะก็ประกอบไปด้วยผู้อำนวยการอุทยานธรณีสตูลค่ะซึ่งก็โดยนะคะนายข้ออภัยค่ะนายณรงค์ฤทธิ์ทุงปลื้อนายกอบ นายกอบตถุงวานั่นเองนะคะแล้วก็รองผู้อำนวยการค่ะ ซึ่งก็มีหน้าที่บริหารจัดการอุทยานธรณีตามนโยบายของคณะกรรมการอำนวยการอุทยานธรณีสตูลนโยบายของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและนโยบายของยูเนสโกนะคะประสานการบริหารจัดการกับเครือข่ายที่เกี่ยวข้องทั้งภายในและต่างประเทศจะทำข้อคำขอและก็แผนงบประมาณเพื่อการอนุมัติจากคณะกรรมการอำนวยการหรือองค์กรอื่นๆนะคะรวมทั้งมีหน้าที่กำกับติดตามและประเมินการปฏิบัติงานตามพันธกิจและบริหารจัดการของอุทยานไม่น้อยกว่าสี่ด้านค่ะก็คือด้านการท่องเที่ยวและบริการด้านงานสำนักและก็แผนงานด้านอนุรักษ์และพัฒนารวมทั้งด้านวิจัยและวิชาการด้วยนะคะนี่ก็เป็นการเปิดอุทยานธรณีสตูลอย่างเป็นทางการค่ะเรามาฟังเสียงของนายณรงค์ฤทธิ์ทงปลื้อนะคะในฐานะของผู้อำนวยการอุทยานธรณีสตูลในครั้งนี้กันค่ะ
ที่อายุล้านแปดแสนปีเมื่อปลายปีห้าหนึ่งนะครับต้นปีห้าสองสมเด็จพระเทพเสด็จเปิดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลทุ่งว่านะครับทางอบตก็ได้จัดในการกราบบังคมทูลถวายรายงานในการค้นพบซากฟอสซิลช้างดึกดำบรรพ์และก็เป็นที่มาของการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์เล็กๆนะครับก็คือเป็นศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชพิพิธภัณฑ์ช้างดึกดำบรรพ์ทุ่งว่าเกิดขึ้นนะครับเป็นจุดเริ่มต้นแต่ความคิดนะครับ เมื่อเรามีทรัพยากรนะครับทำยังไงให้ชุมชนท้องถิ่นได้มีรายได้นะครับเราก็ทำปรับแหล่งธรณีวิทยานะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งที่เจอฟอสซิลช้างก็คือถ้ำเลสเตโกดอนซึ่งเป็นถ้ำเลที่ยาวที่สุดในประเทศไทยคือสี่กิโลเมตรและก็มีหินงอกหินย้อยที่ยังคงมีความสวยงามนะครับตอนนี้ทางสื่อมวลชนหลายๆช่องนะครับไปทำรายการออกทีวีซึ่งมีนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศนะครับเข้ามาเยี่ยมชมนะครับมากมายนะครับในส่วนของอุทยานธรณีนะครับ ที่ทางกรมทรัพยากรธรณีมา จับและก็ที่จะผลักดันให้จังหวัดสตูลเป็นอุทยานธรณีระดับจังหวัดระดับประเทศและก็สูงสุดก็คือระดับโลกหรือว่า Global Geopark นั้นนะครับโดยการสนับสนุนจากกรมทรัพยากรธรณีและก็ท่านผู้ว่าและการจังหวัดสตูลนะครับท่านเหนือชายจีระอภิรักษ์นะครับก็ได้ผลักดันให้งบประมาณนะครับ ในการที่จะปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ช้างดึกดำบรรพ์แห่งนี้นะครับหรือว่าถ้ำเลสเตโกดอนในงบปีห้าเจ็ดที่กำลังก่อสร้างอยู่ที่ท่านเห็นนะครับทั้งหมด ยี่สิบแปด ล้านบาทนะครับในส่วนอาคารด้านขวามือเนี่ยนะครับก็เป็นอาคารศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเป็นอาคารใบไม้นะครับหลังคาออกแบบใบไม้มีห้องน้ำห้องละหมาดเรียบร้อยนะครับส่วนตรงนี้ก็ต่อไปมีห้องเล็กๆอยู่ก็อาจจะเป็นอาคารสำนักงานอุทยานธรณีสตูลนะครับที่คอยรับนักท่องเที่ยวนักวิชาการนะครับที่จะประสานงานทำให้ไปสู่อุทยานธรณีประเทศไทยและก็สู่อุทยานธรณีระดับโลกต่อไป
ค่ะนะคะนั่นก็เป็นเรื่องราวของการประชุมนะคะการเปิดอุทยานธรณีสตูลค่ะนะอย่างที่เราได้รับทราบกันไปแล้วนะคะว่าบ้านเรานั้นมีเรื่องของซากดึกดำบรรพ์หลายอย่างด้วยกันโดยเฉพาะที่อำเภอทุ่งว่าอำเภอละงูนั่นนะคะก็คงจะนะคะถ้าเกิดว่านะคะสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถที่จะติดตามได้ทางช่องของเราค่ะเพราะเรานั้นก็ติดตามในเรื่องของข่าวสารต่างๆอยู่แล้วแล้วก็ความคืบหน้าในการทำโครงการต่างๆนะคะนี่ก็เป็นการเปิดค่ะอย่างเป็นทางการนะคะในเรื่องราวของอุทยานธรณีจังหวัดสตูลนั่นเองค่ะไปในเรื่องต่อไปนี่เป็นกรณีพิพาทกันระหว่างอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตรากับชาวประมงพื้นบ้านในพื้นที่ชุมชนบุโลเลนะคะกรณีเทวาแจ้งความดำเนินคดีและก็หลายรือนะคะชาวประมงพื้นบ้านค่ะเทตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลเราจะไปติดตามความคืบหน้าของเรื่องนี้กันค่ะ มาแลในเรื่องของกรณีอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตราแจ้งความดำเนินคดีและลายรือชาวประมงพื้นบ้านในพื้นที่ชุมชนบุโลนเลตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะคะที่ห้องประชุมโต๊ะพญาวังศาลากลางจังหวัดสตูลชั้นสี่อำเภอเมืองจังหวัดสตูลค่ะ โดยนายอนิรุทธเหมนะตัวแทนกลุ่มชาวประมงพื้นบ้านอ่าวมะม่วงจังหวัดสตูลนะคะ และก็หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตราจังหวัดสตูลค่ะ ในเรื่องของความเป็นมาในเรื่องนี้นะคะผู้ร้องได้ร้องเรียนต่อคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ เป็นหนังสือวันที่สิบแปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะคะว่าชาวบ้านประมงพื้นบ้านจำนวนสิบสี่ครัวเรือนได้มาตั้งเทพักอาศัยบริเวณอ่าวมะม่วงซึ่งอยู่ในเขตชุมชนบ้านบูโลนเลหมู่ที่สามตำบลปากน้ำอำเภอละงูจังหวัดสตูลมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษโดยผู้ร้องและชุมชนประกอบอาชีพประมงมาตลอดเทผ่านมาหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตราคนเก่าได้เคยรวมกันพูดคุยว่าพื้นที่ดังกล่าวนี้เป็นของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตรา แต่เห็นว่าผู้ร้องและชุมชนได้มีการพักอาศัยและประกอบอาชีพประมงพื้นบ้านมาเป็นเวลานานหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตราจึงให้อาศัยเพื่อเป็นที่พักและประกอบอาชีพต่อไปได้ ต่อมาหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตราได้แจ้งความดำเนินคดีกับผู้ร้องและชาวบ้านประมงพื้นบ้านและอยู่ระหว่างพนักงานเจ้าหน้าที่เข้ามารื้อถอนที่อาศัยของผู้ร้องและชาวประมงพื้นบ้านจึงได้ร้องเรียนมาเพื่อที่จะขอตรวจสอบนะคะ ทางด้านกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติก็ได้ลงพื้นที่สตูลค่ะยื่นข้อเสนอนะคะเจรจาชาวบ้านกับอุทยานนะคะว่าควรรับฟังปัญหาก่อนที่ว่าจะเข้ารื้อถอนโดยมีการมอบนโยบายคนอยู่ป่าป่าอยู่กับคนได้อย่างยืน วันที่ยี่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนายแพทย์นิรันดร์พิทักษ์วัชราประธานอนุกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติพร้อมคณะกรรมการและทางจังหวัดสตูลนำโดยนายเอกลักษณ์ลี่เซนปลัดจังหวัดสตูลและตัวแทนทางอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตราพร้อมตัวแทนชาวบ้านเข้าประชุมรับฟังปัญหากรณีที่ว่าทางอุทยานเพตรารวมกับท่านเรือเถอนำกฎของกรมอุทยานแห่งชาติมาตรา ยี่สิบสอง และทางคำสั่งคสชเพื่อที่จะรื้อถอนบ้านเรือนชาวประมงบริเวณอ่าวหมวงหมู่ที่สามบ้านบุโลนเลหมู่ที่สามตำบลปากน้ำนะคะอำเภอละงูจังหวัดสตูลจำนวนสิบสี่หลังค่ะซึ่งมีชาวบ้านอยู่เกือบร้อยคน ทางด้านนายแพทย์นิรันดร์พิทักษ์วัชราประธานอนุกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติก็กล่าวนะคะว่ากรณีนี้ก็เป็นปัญหาระหว่างชาวบ้านกับทางอุทยานโดยทางอุทยานแจ้งความดำเนินคดีในกรณีที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตราที่ว่าได้แจ้งความดำเนินคดีและได้หลายลือเทจะนะคะ หลายที่อยู่อาศัยที่ทำกินของชาวประมงพื้นบ้านในพื้นที่ชุมชนบูโลนเล โดยมีปัญหากับหัวหน้าอุทยานกับนายอนิรุทธเหมนะตัวแทนกลุ่มชาวบ้านที่เข้าโรงเรียนโดยการมาในครั้งนี้เพื่อเป็นศูนย์กลางในการทำความเข้าใจให้ทางอุทยานแห่งชาติถ้ารับฟังปัญหาของชาวบ้านเรื่องการทำหากินที่อยู่อาศัยและให้ทางอุทยานจัดทีมลงไปสำรวจเก็บข้อมูลเป็นรายเฉพาะนำมาสรุปทำความเข้าใจรวมทางชาวบ้านที่อาศัยอยู่จากเดิมอยู่นานแค่ไหนขยายวงกว้างมากขึ้นไม้บุกรุกป่าไม้ทำลายทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมไม้สิ่งเหล่านี้ค่ะก็จะให้ความเป็นธรรมพร้อมมอบนโยบายป่าอยู่กับคนคนอยู่กับป่าเพื่อให้อุทยานเข้าใจว่าคนอยู่กับป่าได้โดยพึ่งพาอาศัยป่าไม้โดยไม่มีการทำลายทรัพยากรธรรมชาติได้ค่ะ ค่ะนั่นก็เป็นเรื่องราวของความคืบหน้าสำหรับเรื่องนี้นะคะก็คงจะได้รับทราบกันแล้วว่านะคะอะไรเป็นอะไรนะคะอันนี้ก็อยู่ในความถูกต้องค่ะนะคะฝ่ายที่ถูกต้องก็ต้องเป็นผู้เทวานะคะได้รับสิทธิตรงนั้นกันไปนะคะเอาละค่ะสำหรับความคืบหน้าเรื่องราวกรณีพิพาทนะคะก็คิดว่ายังไม่ชัดเจนสมบูรณ์นะคะก็สามารถติดตามได้เพราะว่าเรานั้นก็ติดต่อติดตามอย่างต่อเนื่องเช่นกันสำหรับเรื่องนี้นะคะเรื่องราวข่าวสารสตูลบ้านเราค่ะจะรับชมกันแบบว่าเจาะลึกเข้าใจท่องแท้ก็ต้องท่องทางช่องสตูลแชนแนลอย่างแน่นอนเลยนะคะไปเรื่องต่อไปค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของการถนอมอาหารอีกหนึ่งวิธีนะคะเอาปลาดุกค่ะไปทำปลาแดดเดียวไม่ใช่นะคะแต่ว่าเราจะปลาดุกไปทำปลาดุกราค่ะรสชาติแตกต่างกันไปกลิ่นแตกต่างแล้วก็วิธีการที่ว่าเจ้ามารับประทานนั้นก็แตกต่างแต่รสชาตินั้นร้อยจังหู้ค่ะไปติดตามในเรื่องราวของการทำปลาดุกรากันค่ะ มาแลในเรื่องของการนะคะเป็นภูมิปัญญาของบ้านเราถึงแม้ว่าเนี่ยเพิ่งจะเริ่มทำก็ตามแต่แต่ว่าเชื่อแน่ว่าในเรื่องของคุณภาพและก็รสชาตินั้นนะคะก็ไม่เป็นซ่องรองใครค่ะในเรื่องของการทำปลาดุกรานะคะถ้าว่าแรกในเรื่องของการทำปลาดุกราหรือว่านะคะปลาดุกรานะคะ หลายคนก็คิดถึงจังหวัดพัทลุงโดยเฉพาะปลาดุกราเลหน่อยนะคะเป็นเทขึ้นเจอมากแล้วก็ราคาค่อนข้างแพงค่ะใครที่ไปพัทลุงต้องไปซื้อปลาดุกราเพราะที่นั้นเนี่ยที่ว่าเป็นต้นตำรับนะคะ แต่วันนี้คนที่ว่าชอบกินปลาดุกราไม่ต้องไปเสิร์ชถึงจังหวัดพัทลุงแล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้สตูลบ้านเราก็มีการทำปลาดุกรากันแล้วนะคะและที่สำคัญปลาดุกราของที่นี่ร้อยไม่แพ้ของพัทลุงเลยนะคะไปกันที่ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมันนังจังหวัดสตูลค่ะคุณประภายืนยงเฮรัญยิกกลุ่มแม่บ้านพังแปดพัฒนากิจประมงหมู่ที่สี่ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมันนังจังหวัดสตูลนะคะทีนี้ก็มีการผลิตแล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำแปรรูปคุณภาพดีทางราคาปลีกแล้วก็ราคาส่งค่ะโดยแม่บ้านที่นี้นะคะได้รวมกลุ่มกันทำปลาดุกรามาสามปีว่าแล้วและปลาดุกที่เอามาทำนี่ก็ไม่ได้เอามาจากที่อื่นแต่เป็นปลาดุกที่ว่าเลี้ยงเองนะคะเรียกได้ว่าเลี้ยงจนถึงว่าทำปลาดุกรานั้น เป็นผลิตผลในพื้นที่ทั้งสิ้นค่ะคุณประภายืนยงบอกว่าการทำปลาดุกราแต่ละที่นั้นไม่เหมือนกันแล้วแต่ว่าเทคนิคของแต่ละคนแล้วแต่สูตรแรงว่าพนันนะคะ ซึ่งแต่ละพื้นที่นั้นความชอบก็ไม่เหมือนกันค่ะ ก็ทำให้ตรงกับรสชาติคนพื้นที่ที่ชอบนั่นเองนะคะแต่ทีนี้ใช้สูตรปลาสิบโลน้ำตาลแปดขีดเกลือแปดขีดน้ำส้มสายชูนิดนึงค่ะ หลังจากที่ว่าตัดหัวล้างทำความสะอาดปลาเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นก็นำมามักเสร็จแล้วก็นำมาตากแดดให้แห้งประมาณ สองถึงสาม วันขึ้นอยู่กับสภาพแดดหรือว่ากลิ่นรสตามต้องการแล้วจึงนำไปบริโภคหรือว่านำไปใส่บรรจุภัณฑ์เพื่อจำหน่ายต่อไปค่ะสำหรับที่นี้มีแพ็กกิ้งสวยงามเหมาะสำหรับการเสิร์ฟไปเป็นของฝากได้เป็นอย่างดีค่ะถ้าว่าเก็บไว้ในตู้เย็นก็เก็บไว้นานถึงสามเดือนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครได้ไปเป็นของฝากค่ะก็เห็นว่าคงจะเก็บได้ไม่ถึงสามเดือนเพราะว่านะคะวันเดียวก็น่าจะกินหมดแล้วเพราะความอร่อยนั่นเองค่ะจะเสิร์ฟแบบใส่ถุงธรรมดาราคาถุงละห้าสิบบาทแต่ว่าถ้าใส่ห่อ packing ปลาดุกราบ้านพังแปดราคากล่องละเจ็ดสิบบาทนะคะถ้าใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่นี้ค่ะที่กลุ่มแม่บ้านพังแปดนะคะถ้าว่าแลด้วยสายตาแล้วปลาดุกรากับปลาดุกแดดเดียวนั้นคล้ายๆกันค่ะแต่ว่าปลาดุกแดดเดียวนั้นเขาจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ค่ะก็นะคะปลาดุกราของกลุ่มแม่บ้านพังแปดกลุ่มพัฒนากิจประมงนะคะก็ถือว่ารสชาตินั้นไม่แพ้ที่ไหนเลยถึงแม้ว่าจะเป็นนะคะน้องไม้ในการทำปลาดุกราในครั้งนี้ค่ะสูตรนั้นก็ยังได้บอกค่ะว่าสูตรที่ว่าต้องเข้ากับชุมชนคนในท้องถิ่นที่ว่าชอบรสชาติแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นค่ะถ้าว่าวางค่ายที่ไหนต้องบอกได้เลยว่าค่ายดิบค่ายดีค่ะในคุณภาพที่ว่าเต็มเปี่ยมแล้วก็ในเรื่องของราคานะคะก็ไม่แพงนะคะสามารถเสิร์ฟกินกันได้โดยทั่วไปแล้วก็ในเรื่องของนะคะ ความอร่อยนั้นถ้าว่าแรงตรงนี้แล้วลองพิสูจน์กันได้เลยค่ะนะคะปลาดุกรากลุ่มแม่บ้านพังแปดค่ะพบถึงงานแสดงสินค้าที่ในลองอุดหนุนแลได้นะคะลองก็ไปชิมแลค่ะรับรองมันผิดหวังในเรื่องของรสชาติอย่างแน่นอนเลยนะคะมาในเรื่องต่อไปกันดีว่าค่ะนี่เป็นเรื่องนะคะสุดท้าย ของรายการในช่วงเวลานี้ค่ะพาไปเที่ยวกันนะคะไปท่านเทท่องเที่ยวเนี่ยทางทางบล็อกแล้วก็ทางทะเลมาไล่แห้งแล้วค่ะนะคะวันนี้เราจะพาไปเที่ยวเทการลองแก่งในรูปแบบต่างๆค่ะลองแก่งแบบสบายๆแบบโซนกลางๆนะคะไม่โหลดพ้นจนเกินไปแต่ว่าก็ไม่นะคะหน่อมแนมจนเกินไปค่ะเราจะพาไปลองแก่งกันเทนี้นะคะแวะเทปาหนึ่งล่องแก่งแอนด์โฮมสเตย์กันก่อนเลยค่ะ มาแลในเรื่องของการท่องเที่ยวทางบล็อกในบ้านเราแต่ว่านะคะเราจะพาไปลองแก่งกันค่ะเทการท่องเที่ยวสามารถที่จะสัมมนาได้นะคะป่าหนึ่งล่องแก่งแอนด์โฮมสเตย์ค่ะสำหรับท่านผู้ชมได้สนใจท่านเทเทว่าสามารถจัดกิจกรรมอบรมสัมมนาในรูปแบบเชิงธรรมชาติต้องถูกใจในเรื่องนี้อย่างแน่นอนนะคะเทปาหนึ่งล่องแก่งแอนด์โฮมสเตย์ค่ะตั้งอยู่ตำบลน้ำพุดอำเภอละงูจังหวัดสตูลนี่เองนะคะการเดินทางก็สะดวกสบายนะคะ ทีนี้มีบริการเทพักในรูปแบบของโฮมสเตย์หลากหลายรูปแบบนะคะมีบ้านพักถือว่าเหมือนบ้านเลยนะคะเป็นบ้านเล็กของตัวเองถือว่าเป็นส่วนตัวแล้วก็มีบ้านหลังใหญ่ด้วยนะคะแต่ละหลังก็แตกต่างรูปแบบกันไปค่ะมีทั้งหลังใหญ่ถือว่าพักได้จำนวนยี่สิบคนหลังเล็กก็พักได้สองคนหรือว่าเลือกแบบเรือนแถวนะคะหรือว่าแบบห้องแอร์ก็มีให้เลือกด้วยค่ะนอกจากนี้ก็มีเรือนจัดอบรมสัมมนาบรรจุได้หนึ่งร้อยคนสบายๆเลยนะคะ มีทั้งหน่วยงานราชการเอกชนคนทั่วไปก็มาใช้บริการอย่างต่อเนื่องค่ะเพราะว่านอกจากจะนะคะในพื้นที่สตูลเองแล้วจากต่างจังหวัดก็จะมาใช้บริการที่นี้อย่างต่อเนื่องเช่นกันตลอดทั้งปีค่ะพอนอกจากนะคะที่นี้จะมีเทพักแบบโฮมสเตย์แล้วก็มีกิจกรรมเทวนาสนใจรองรับนักท่องเที่ยวอาทิลองแก่งลำโลนระยะทางก็ยาวมากนะคะอยู่ที่ว่านักท่องเที่ยวต้องการจะลงระยะไกลแค่ไหนค่ะถ้าว่าไปในช่วงฤดูผลไม้โดยเฉพาะเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมมีผลไม้ให้นักท่องเที่ยวเก็บเกี่ยวกินเองได้เลยนะคะวันนี้ทีมงานศูนย์ชาแนลค่ะก็มีนะคะมีทริปทัวร์นะคะมาจากอบต.จากจังหวัดสงขลาด้วยนะคะเข้ามาจัดสัมมนาตามโครงการครอบครัวอบอุ่นนักท่องเที่ยวถือว่าเข้ามานะคะเราก็ได้พูดคุยค่ะเขาก็บอกว่าจังหวัดสตูลนี้นะคะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติสวยงามน่ามาพักผ่อนแล้วก็มาท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็เทเลือกมาที่สตูลเพราะว่าประทับใจในสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาติของจังหวัดสตูลนะคะนี่แหละขนาดว่านักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดก็อยากมาเที่ยวที่บ้านเราเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราในฐานะเป็นเจ้าบ้านก็ควรภูมิใจค่ะต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยไมตรีจิตนะคะ ค่ะเป็นไงบ้างคะสตูลบ้านเรานี่แหละน่าอยู่ที่สุดเลยนะคะเที่ยวที่ไหนไม่สุขใจเท่าบ้านเรานะคะสตูลค่ะเป็นอะไรเทวามีเทท่องเที่ยวมากมายเลยทีเดียวนะคะเวลาวันหยุดสักทีนึงค่ะลองเลือกได้เลยว่าเที่ยวน้ำตกก็มีให้เลือกกันมากมายลงแก่งก็พื้นที่นี้นะคะหรือว่าจะไปท่องเที่ยวทางทะเลค่ะไม่ลงเกาะนะคะก็อยู่บริเวณเนี้ยติดกับชายทะเลนั่นก็มีให้เลือกมากมายจะเป็นชายหาดปากบารานะคะลานสิบแปดลานหรือว่าจะเป็นว่างนี้นั่นนิยมเที่ยวกันที่ตำบลตันยงโปหาดทรายยาวนะคะซึ่งก็อยู่อำเภอเมืองสตูลของเรานี่เองค่ะเอาเป็นว่านะคะท่องเที่ยวให้สุขใจมาเที่ยวสตูลบ้านเราได้เลยยินดีต้อนรับนะคะมาถึงในช่วงเวลาสุดท้ายของรายการกันแล้วค่ะนะคะวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมรายการเล่าข่าวชาวบ้านนะคะเป็นเรื่องราวข่าวสารในสตูลทั้งหมดเลยรวบรวมในรายการเล่าข่าวชาวบ้านทางช่องซ่องซ่องกาวจันซอม ไอ พี เอ็ม นะคะวันนี้ดิฉัน patteyaporn malinee พร้อมกับทีมงานสตูลแชนแนลต้องขอลาทุกท่านดูลาเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมค่ะมาเที่ยวให้สุขใจเที่ยวสตูลบ้านเรากันนะคะมีความสุขมากมายสวัสดีค่ะ
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม ไอ พี เอ็ม เอช ดี Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม ไอ พี เอ็ม High Definition ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เก้า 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 เก้า
สตูลแชนแนลครบเครื่องเรื่องคนสตูล
จังหวัดสตูลเป็นจังหวัดเล็กๆที่อยู่ใต้สุดของประเทศไทยติดฝั่งทะเลอันดามันคำว่าสตูลมาจากภาษามาลายูว่าสโตยแปลว่ากระท้อนซึ่งในอดีตมีอยู่มากมายอาชีพส่วนใหญ่ทำประมงและสวนยางพาราดอกไม้ประจำจังหวัดคือดอกกาหลงสัญลักษณ์ประจำจังหวัดคือพระสมุทรเทวา ภายใต้คำขวัญสตูลสงบสะอาดธรรมชาติบริสุทธิ์จุดเด่นของสตูลคือความสามัคคีของคนทุกศาสนาความสวยงามทางธรรมชาติของทะเลจนได้ขนานนามว่าไข่มุกแห่งอันดามัน
วิวัฒนาการที่ไม่หยุดนิ่งการสื่อสารที่ไร้พรมแดนทำให้โลกแคบลงการใช้ภาษาผ่านเครื่องมือสื่อสารเข้ามามีบทบาทมากขึ้น จากปากต่อปากผ่านจดหมายผ่านโทรศัพท์พื้นฐานและมือถือจนกระทั่งถึงยุคของอินเทอร์เน็ต และดาวเทียม จุดนี้เองที่ทำให้ทางผู้บริหารของบริษัท ไอ พี เอ็ม ที วี จำกัดได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสื่อสารในระดับสูงสุดที่เข้าถึงผู้บริโภคในระดับท้องถิ่นอย่างครบถ้วนนั่นคือช่องทางทางการสื่อสารผ่านดาวเทียมในรูปแบบของจานส้ม ไอ พี เอ็ม ครอบคลุมกว่า หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลก
สตูลแชนแนลคือทีวีท้องถิ่นของคนสตูลอย่างแท้จริงที่ครอบคลุมทุกเรื่องราวทั้งข่าวสารความเคลื่อนไหวเหตุการณ์ วิถีชีวิตของชาวบ้าน ประเพณีอาชีพศิลปะวัฒนธรรม และสถานที่ท่องเที่ยวของคนพื้นที่ในหลายแง่มุมที่น่าสนใจและคาดไม่ถึง เรายังเป็นสื่อกลางให้กับชาวบ้านได้แสดงออกความคิดเห็นอย่างเต็มที่เพื่อนำไปสู่การพัฒนาสตูลให้ก้าวหน้าต่อไป
สตูลแชนแนลกระชับฉับไวเข้าใจคนท้องถิ่นหลากหลายทุกแง่มุมที่คุณไม่รู้ตีแผ่ทุกเรื่องราวเข้าถึงครบทุกรสชาติของความเป็นจริง โดยทีมข่าวมืออาชีพ พร้อมหรือยังที่จะก้าวไปกับเราเพราะคุณคือส่วนหนึ่งของสตูลแชนแนล สตูลแชนแนลครบเครื่องเรื่องคนสตูล
สตูลชาแนลทีวีท้องถิ่นของคนสตูลอย่างแท้จริง ที่ครอบคลุมทุกเรื่องราว ข่าวสารความเคลื่อนไหว ข่าวเหตุการณ์ วิถีชีวิตของชาวบ้านข่าวประเพณีอาชีพศิลปะวัฒนธรรมข่าวสังคมข่าวประชาสัมพันธ์และข่าวการท่องเที่ยว ทุกพื้นที่ทุกแง่มุมให้กับพี่น้องประชาชนและสังคมได้รับรู้เพื่อนำไปสู่การพัฒนาเมืองสตูลติดตามทุกเรื่องราวได้ที่รายการ เล่าข่าวชาวบ้านทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม ไอ พี เอ็ม ที วี จานส้มช่อง สองร้อยยี่สิบเก้า ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ และรายการสรุปข่าวชาวบ้านทุกวันอาทิตย์ในเวลาเดียวกันนี้ สตูลชาแนลครบเครื่องเรื่องคนสตูล
เข้าถึงชุมชนของคนสตูลกับความเคลื่อนไหวในสตูลแชนแนล
ปฏิวัติการรับชมทีวีที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม ไอ พี เอ็ม กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม ไอ พี เอ็ม คุ้มเกินร้อย
วันที่ชาติและองค์ราชา มวลประชาอยู่มาพ้นภัย ขอดูแลคุ้มครองด้วยใจนี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัยไฟลุกโชนขึ้นมาทุกคราขอเป็นคนที่เดินเข้ามาไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรักกลับมาต้องใช้เวลาเท่าไร โปรดจงรอได้ไหมจะข้ามผ่านความบาดหมาง เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจและศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน วันนี้ต้องเหน็ดเหนื่อยก็รู้จะขอสู้กับอันตรายชาติทหารไม่ยอมแพ้พ่ายนี่คือคำสัญญา วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัยไฟลุกโชนขึ้นมาทุกคราขอเป็นคนที่เดินเข้ามาไม่อาจให้สายไป เราจะทำตามสัญญา ขอเวลา อีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจ และศรัทธา แผ่นดินจะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน แผ่นดินจะดีในไม่ช้า ความสุขจะคืนมาประเทศไทย